สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะขั้นแรกเราก็เอากระทะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดจ้า เราเป็นคนชอบกินกระเทียมนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ ใช้น้ำมันหมูผัดนะคะ เพื่อนๆหอมมากๆเลยค่ะ กระเทียมหอมๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ต่อยไข่ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาดูว่าไข่เราจะเสียหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามาต่อยใส่กระทะเลยนี่เกิดว่าไข่ซื้อมาแล้วเสียนี่ก็จะทำให้ เสียของไปนะคะ อันนี้ไข่ที่สดนะคะ ไข่เขาก็จะกลมๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะคะ กระเทียมแล้วเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะผัดให้ไข่ของเรา เป็นชิ้นๆนะคะ ถ้าหากเราไปใส่ทีหลังนะคะ ไข่เราก็จะไม่เป็นชิ้นนะคะ จะไม่น่ากินค่ะ พอไข่เราเริ่ม เป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาผักกาดดองที่เราล้างไว้ใส่ไปเลยจ้า แล้วเราก็มาผัดให้เข้ากันกับไข่นะคะ เป็นคนชอบกินกับนะคะ ก็เลยจะผัดกับข้าวเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผัดให้ผักกาดดองของเรา เข้ากันกับไข่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นี่แหละค่ะ มาใส่ลงไปเลยนะคะ ก็มีซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่ น้ำนะคะ หอมแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็คนนะคะให้เครื่องปรุงของเราเข้ากับ ผักกาดดองให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็ รออีกสักพักนะคะ ให้ เขาแห้งกว่านี้นะคะ เป็นคนที่ชอบกินแห้งๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากกินแห้งๆเราก็ต้อง ลายๆผักกาดให้ทั่วๆกระทะนะคะ เพราะว่าความร้อนมันจะได้ไม่หนาอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราได้ผักกาดดองที่แห้งอย่างที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกไทยไปเลยค่ะ เยอะๆตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะแห้งอย่างนี้อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดผักกาดดองให้อร่อยมันต้องแห้งๆนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ แห้งๆอย่างที่ชอบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ น่ากินไหมล่ะคะ